FelinaCanino Natural Pet Food
Natural Pet Food
Single Source Protein คืออะไร และข้อดีของ Single Source Protein เป็นอย่างไรเหรอคะพี่หมอ
ในอาหารที่เราใส่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ มันจะมีคำว่า Single Source Protein ซึ่งแปลว่าโปรตีนจากแหล่งที่มาที่เดียว เช่นจากเนื้อสัตว์ชนิดเดียว จะเป็นเนื้ออะไรก็ว่ากันไป ข้อดีของอาหารกลุ่มพวกนี้ก็คืออย่างนี้ครับ ในกรณีที่สุนัขเราได้รับอาหารจากโปรตีนชนิดเดียว ที่ไม่ใช่โปรตีนที่จาก mix หรือรวมกัน เช่นอาหารบางอย่างมันจะมีโอ้โหโปรตีนใส่มา 4-5 ตัวเลยนะครับ สัตว์หลาย ๆ ชนิดเนี่ย โอกาสที่จะเกิดภูมิแพ้กับพวก mix โปรตีนมันจะมีมากกว่า แต่ส่วนโปรตีนที่เป็นโปรตีนจากชนิดเดียวแหล่งที่มาเดียวเนี่ย เวลาที่เขาได้รับโปรตีนจากแหล่งที่มาเดียวเนี่ยกระบวนการต่างๆของร่างกาย อย่างเช่น ระบบการย่อยกระเพาะลำไส้อะไรก็แล้วแต่เขาก็จะคุ้นเคยต่อสิ่งเดียว ข้อดีคือเราสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าไอ้ตัวโปรตีนตัวนี้สุนัขเราแพ้หรือไม่แพ้นะครับ นี่คือข้อดี
โปรตีนที่ได้จากปลาให้ประโยชน์อย่างไรเหรอคะ
ในกรณีที่โปรตีนที่มาจากแหล่งที่มาเดียวเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันมีอย่างอื่นผสมด้วยสารที่เราเรียกว่าโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 นะครับ ซึ่งโปรตีนกลุ่มพวกนี้มันจะได้จากอะไร ได้จากสัตว์ทะเล เช่นปลาทะเล เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าโปรตีนที่ได้จากเนื้อปลาเนี่ยมันเป็นโปรตีนที่มีประโยชน์ ปริมาณน้อยแต่คุณค่าเยอะ แล้วในสารที่ใส่เข้ามาในอาหารในปัจจุบันเนี่ยกลุ่มโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 เราพบว่ามันจะช่วยลดกระบวนการการอักเสบต่างๆของร่างกาย เช่น ถ้าสุนัขมีปัญหาโรคผิวหนังมันมีการอักเสบ มันก็จะช่วยลดการอักเสบพวกนี้ได้โดยที่ไม่ใช่เป็นตัวยานะครับ เพราะเขาคือสารอาหาร ดังนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะกินได้ยาวตลอดชีวิตเลย
โปรตีนที่ได้จากเนื้อปลาเป็นโปรตีนที่มีประโยชน์ และโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 เป็นกรดไขมันที่ช่วยลดกระบวนการการอักเสบของร่างกายได้ FelinaCanino Natural Pet Food
Natural Pet Food.